แม่เคลียร์ด่วน แพทณปภาโร่แจ้งข่าวเม้าท์นางเอก 8G ควงหนุ่มใหม่ ออกมาเคลียร์ชัดในแบบฉบับของแพทณปภา หลังจากเพจดังเจ๊มอย108 เปิดประเด็นให้ข่าวเม้าท์นางเอก 8G ที่เดินควงหนุ่มใหม่ งานนี้ชาวเน็ตต่างเร่งส่งการบ้าน โดยความเห็นส่วนใหญ่พุ่งเป้าไปที่แพทณปภา กลายเป็นประเด็นร้อนที่ชาวเน็ตจับตามอง จากกรณีเพจดังอย่างเจ๊มอย108 ออกมาปล่อยข่าวเมาท์เรื่องของนางเอก 8G เดินควงหนุ่มใหม่ โดยทางเพจระบุข้อความไว้ว่า ถ้าเห็นนางเอก 8G เป็นข่าว หรือเดินกับผู้ชายอื่น ยังไม่ใช่แฟนนะ ยังไม่รีบเชิด ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตก็พุ่งเป้าไปที่คุณแม่ลูกหนึ่งอย่างแพทณปภา และยังมีการแสดงความคิดเห็นอีกหลากหลายเช่น ถ้า 8G ก็มีอยู่คนเดียวนี่แหละ แม่พอหรอ ล่าสุดแพทณปภาไม่รอช้าออกมาชี้แจงทันทีในรายการ แฉข่าวเช้า สตองว่า ตอนนี้ก็ยังไม่ใช่ เดินกับผู้ชาย น้องเดินเยอะมาก เวลาไปไหน เธอไปกันเป็นแก๊ง ซึ่งในแก๊งนั้นก็จะมีทั้งใช่และไม่ใช่ แต่ก็ไม่ใช่แฟนอยู่ดี อีกทั้งยังบอกว่าเราไม่ได้ปิดโอกาสยืนยันว่ายังไม่ใช่นะ ให้โอกาสคุยได้แต่ถ้าคาดหวังจะเป็นแฟนเลยคงไม่ได้จริงๆ ตอนนี้ยังโสดลูกหนึ่งอยู่ เมื่อถามว่าตอนนี้พิจารณาอยู่กี่ท่าน ซึ่งแพทบอกว่าที่พิจารณามีบ้างค่ะ แต่ก็ยังไม่ตอบโจทย์ในหลายๆ อย่าง และถ้าเราไปโฟกัส และรีบเรียกเขาว่าเป็นคนพิเศษวันหนึ่งถ้าเราเทขึ้นมา